ค่ะ มาดูแนวข้อสอบพรบส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ 02 นะคะ 2551 อันนี้เป็น EP 2 นะคะ ข้อที่ 1 พรบส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 2551 ประกาศใช้วันใด ก็จะมีการประกาศใช้ใน ราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ 3 มีนาคมนะคะ 3 มีนาคมนะคะ ต่อไปข้อ 2 พระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พ.ศ. 2551 จะมีผลบังคับใช้ในวันใดนะคะ ตามกฎก็คือจะมีผลบังคับใช้นะคะ ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป คำตอบก็คือวันที่ 4 ค่ะ ต่อมา ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพรบกศนนะคะพรบส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 2551 คือใคร ในปี 2551 นี้คือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะคะ สุรยุทธ์จุลานนท์ค่ะ ต่อไป รูปแบบการจัดการศึกษาที่มีวัตถุประสงค์ เป้าหมาย หลักสูตร มีวัตถุประสงค์ มีเป้าหมาย อุ๊ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ขออภัย eraser ก่อนนะคะ <coughs> วัตถุประสงค์ ไม่ใช่นะ ขออนุญาตนะคะ ต่อค่ะ รูปแบบการจัดการศึกษาที่มีวัตถุประสงค์นะคะ มีเป้าหมาย มีหลักสูตรลักษณะยืดหยุ่นและหลากหลายตามความต้องการของผู้เรียน เป็นการศึกษาแบบ อะไรคะ นอกระบบค่ะ ต่อไป ใครเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติส่งเสริม การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยคำตอบคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ คนปัจจุบันก็คือนางสาวตรีนุชเทียนทอง ต่อไป พระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยมีทั้งหมดกี่มาตราคะ มีทั้งหมด25มาตราค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือ25มาตรา ต่อไปข้อ7ข้อใดไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการตามพรบฉบับนี้ไม่ใช่นะคะเน้นตรงนี้ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ ข้อ1กำหนดนโยบาย และแผนการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา นอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยกำหนดนโยบายเป็นอำนาจหน้าที่ของกรรมการค่ะ กำหนดแนวทางการดำเนินงานการศึกษานอกระบบเป็นค่ะและอัธยาศัยเป็นค่ะ งองูเสนอแนะต่อรัฐมนตรีในการจัดทำและการพัฒนาระบบการเทียบโอนผลการเรียนรู้เป็นค่ะอันนี้เป็นค่ะ แต่ที่ไม่เป็นคือจัดทำข้อเสนอแนะนโยบายยุทธศาสตร์แผนและมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยข้อนี้ไม่เป็นนะคะคำตอบคือข้อคอควายค่ะ ต่อไปใครดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการส่งเสริมคนนี้ง่ายมากเลยเป็น ผู้ว่าค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ใครดำรงตำแหน่งประธานกรรมการส่งเสริม การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของกรุงเทพมหานครคำตอบก็คือผู้ว่าราชการของกรุงเทพมหานครค่ะ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยมีชื่อย่อว่าอะไร สำนักงานกศน.ค่ะเขียนแบบนี้นะคะ ไม่ใช่กจุดซจุดนจุดนะคะไม่ใช่ต้องเป็นกศน.จุดค่ะ ข้อ10คุณสมบัติวาระการดำรงตำแหน่ง การพ้นจากตำแหน่งของคณะกรรมการพรบฉบับนี้ให้เป็นไปตามกฎของกระทรวงค่ะ ข้อ11ข้อใดคือภาคีเครือข่าย ภาคีเครือข่ายจะประกอบไปด้วยผู้ปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบุคคล สถาบันศาสนานะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะสักครู่นะคะเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะคะภาคีเครือข่ายเนี่ยจะหมายถึงบุคคลครอบครัวชุมชนองค์กรชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรเอกชนองค์กรวิชาชีพสถาบันศาสนาสถานประกอบการและองค์กรอื่นๆนะคะ ฉะนั้นมีไหม ข้อใดไม่ใช่ ไม่มีดังนั้น ที่เป็นบุคคลอปท.คืออะไรคะองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นไหมเป็น สถาบันศาสนาเป็นไหมเป็นดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือถูกทุกข้อค่ะ ต่อไป การส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ยึดหลักตามข้อใด อันนี้จะอยู่ในมาตราอะไรคะมาตรา6มาตรา6นะคะ จะยึดหลักได้ 1ความเสมอภาค 2การกระจายอำนาจ ขอควายผู้เรียนเป็นสำคัญใช่ไหม ผู้เรียนเป็นสำคัญใช่ไหมไม่ใช่นะคะ การส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอันเนี้ย ความเสมอภาค ขออภัยความเสมอภาคกับการกระจายอำนาจตรงนี้นะคะ จะเป็น พิมพ์ได้ไงนะเดี๋ยวนะ time writing จะเป็นนะคะการส่งเสริมและสนับสนุน จะเป็นหลักนะคะที่ยึดของนอกระบบค่ะ ส่วนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนี้ไม่ใช่นะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนี้น่าจะเป็นการศึกษาใน กลุ่มของสพท.นะคะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องคือกอไก่และขอไข่ถูกต้องค่ะข้อนี้เลยคำตอบนะคะ ตอบนี้เลยนะคะ อยากได้ pencil ใหม่นะ pencil ใหม่ form size โอ้ขออภัยค่ะ ใหญ่มากเอาออกก่อน Eraser ต่อไป ชื่อย่อของ เลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเขียนได้อย่างไรคำตอบนี่เลยค่ะเลขาธิการกศน.ค่ะคนปัจจุบัน 2564 คือนายวรัตน์นะคะ พฤกษาทวีกุลค่ะนายวรัตน์พฤกษาทวีกุลค่ะ ต่อไปเลขาธิการกศน.มีฐานะเทียบเท่ากับตำแหน่งใดคำตอบคืออธิบดีค่ะ <coughs> ข้อ 15 คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดมีกี่คน 16 คนนะคะ บางที่มี 21 บางที่มี 16 8 บวก 5 8 9 10 11 12 13 13 16 ก็ 16 นะคะ สรุปมีกี่แน่เนี่ย ต่อไป เลขาธิการกศน.มีชื่อว่าอะไร ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้จะเป็นข้อมูลเก่า ของเราจะเป็นนายวรัตน์นะคะ พฤกษาทวีกุลนะคะ สำนักส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เรียกโดยย่อว่าอะไรกศน.จังหวัดค่ะ ตัวนี้เลยนะคะขอไข่ค่ะ ก็คือสำนักงานกศน.จังหวัดค่ะ เรียกให้ถูกนะคะขอไข่ค่ะ18ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอ เรียกโดยย่อว่าอะไร เรียกว่าศูนย์กศน.อำเภอค่ะ ต่อไปกิจกรรมการเรียนรู้ในวิถีชีวิตประจำวันของบุคคลซึ่งบุคคลสามารถเลือกที่จะเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตตามความสนใจความต้องการโอกาสความพร้อมและศักยภาพในการเรียนรู้ของแต่ละบุคคล เป็นการจัดการศึกษารูปแบบใดคะมันมีอยู่2รูปแบบเท่านั้นแหละมีนอกระบบกับตามอัธยาศัย คืออะไรคะ กิจกรรมการเรียนรู้ในชีวิตประจำวัน เราต้องไปดูความหมายมันค่ะ กิจกรรมการศึกษาที่มีกลุ่มเป้าหมายผู้บริการและวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่ชัดเจนมีรูปแบบหลักสูตรวิธีการระยะเวลาฝึกอบรมยืดหยุ่นและหลากหลายสภาพ ตามความต้องการศักยภาพในการเรียนรู้เป้าหมายวิธีการวัดผลผลที่มีมาตรฐานเพื่อการศึกษาเพื่อรับเรียนรู้นี่คือนอกระบบ นะคะ ทีนี้กิจกรรมที่เรียนรู้ในชีวิตประจำวัน ของบุคคลซึ่งบุคคลสามารถเลือกที่จะเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง ข้อนี้นะคะไม่ใช่การศึกษานอกระบบนะคะแต่เป็นการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง นะคะ ต้องเป็นอันนี้นะคะข้อนี้เขาเฉลยมาผิดนะต้องดูดีๆต้องเป็นตามอัธยาศัยค่ะ ต่อมาพรบที่สำนักงานกศน.กำลังดำเนินการเสนอคณะรัฐมนตรีมีชื่อว่าอะไรพรบกสช.อันนี้น่าจะเป็นงานของปัจจุบัน ของ <coughs> กสช.อันนี้ไม่มีในพระราชบัญญัติ ระบุไว้นะคะ งั้นก็จำไว้แล้วกันว่าเป็นตัวนี้พรบกสช.ย่อมาจากอะไรเนาะ เมื่อนี้ก็เป็นข้อสอบ ของพรบการศึกษานอกโรงเรียนนะคะ ก็เอาไปจำกันนะคะ